สวัสดีครับ หลายคนน่าจะเคยได้ดูแล้วนะสำหรับตัวอย่างมังกรหยก ตอนตำนานกรงเล็บกระดูกขาวเก้าอิม แต่ว่าน่าจะมีอีกหลายคนที่อาจจะตกข่าวก็ได้ ผมก็เลยมาแจ้งข่าวนะ จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรหรอก แค่อยากจะมาแจ้งข่าวเฉยๆ ดูจากตัวอย่างเนี่ยผมว่าก็น่าดูเหมือนกันนะ ทั้งโทนของภาพทั้งฉากทั้งนักแสดงดูดีทีเดียว เกาะดอกท้อเขาทำออกมาได้สวยดีนะ แล้วก็ชุดเสื้อผ้าก็โอเค ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยผมว่ามันน่าจะไปคล้ายกับเรื่องเด็กคัมภีร์มารนพเก้าที่เราเคยดูกันเมื่อนานมาแล้วอ่ะนานมากๆ ซึ่งหลายคนก็อาจจะเกิดไม่ทันก็ดีเหมือนกันนะจะได้ดูเวอร์ชั่นใหม่เลยภาพสวยๆ มันก็จะเป็นเรื่องราวของมารบูรพาอึ้งเอียซือ เจ้าของเกาะดอกท้อ ซึ่งเขาเป็นจอมยุทธที่เก่งมากๆเลยคือเก่งทั้งบุญทั้งบู๊ สามารถที่จะคิดค้นวิชาขึ้นเองได้ แล้วก็มีการรับลูกศิษย์เข้ามาอยู่ในเกาะดอกท้อ แล้วเขาก็ถ่ายทอดวิชานะ แล้วก็หนึ่งในลูกศิษย์เนี่ยเป็นสาวสวยชื่อว่าบัวเทียวฮวง หรือว่าในสำเนียงจีนกลางก็คือเม่ยเชาฟง แล้วก็จะมีลูกศิษย์อีกคนหนึ่งซึ่งน่าจะมีบทบาทสำคัญก็คือตั้งเฮียงฮวง จริงๆแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นอะไรที่เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าผมไม่เล่าต่อแล้วกันเพราะว่าเผื่อจะมีบางคนอาจจะไม่เคยรู้จักไม่เคยดูมังกรหยกมาก่อนเลย แล้วอยากจะดูเรื่องนี้ มันก็จะได้ไม่สปอยนะ นอกจากที่ว่ามาสามคนนี้ก็จะมีอาวเอียงฮง แล้วก็อาวเอียงเค้กเข้ามามีบทบาทด้วย และสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือจะมีเรื่องราวของวิชากรงเล็บกระดูกขาว ซึ่งเป็นหนึ่งในวิชาที่คนดูเนี่ยรู้จักแล้วก็ชื่นชอบกันมาก เป็นอันดับต้นๆของนิยายกิมยงเลยแหละ คือตัววิชาเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่วิชาที่ยอดเยี่ยมอะไรนักหรอก แต่ถ้าพูดถึงในแง่ความนิยมในสายตาคนดูแล้วแล้วก็ ผมว่ามันติดอันดับ top top เลย อาจจะเพราะด้วยชื่อวิชามันเท่ด้วย แล้วก็ด้วยความโดดเด่นของลักษณะการใช้ มันก็เลยเป็นอะไรที่ติดตา ก็เลยมีคนรู้จักค่อนข้างเยอะ ขนาดบางคนไม่เคยดูไม่เคยอ่านมังกรหยกมาก่อน ก็ยังต้องมีคุ้นๆชื่อวิชานี้กันบ้างแหละ เท่าที่ดูจากตัวอย่างเนี่ยฉากหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็น่าดูนะ และที่สำคัญเลยคือดาราก็งานดี อึ้งเอซซือเนี่ยอันนี้หลายคนน่าจะคุ้นหน้า เพราะว่าแสดงละครมาเยอะมากๆ หลายสิบเรื่องเลย เขาชื่อเหยียนอี้ควร ส่วนนางเอกก็งานดีเหมือนกัน อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ ไม่ได้รู้จักมาก่อน รู้สึกจะชื่อหลวนจุ้ย น่าจะประมาณนี้ไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ก่อนหน้านี้ก็เคยแสดงเรื่อง Twisted Fate of Love ชื่อภาษาไทยคือพบรักพบพราก มีซับไทยนะดูได้ที่ WeTV ถ้าที่ดูก็ถือว่างานดีใช้ได้เลยนะ คือในนิยายเนี่ยนางถือว่าเป็นคนที่สวยมากคนหนึ่งเลย แต่นั้นคนที่มาแสดงเนี่ยก็ต้องสวยพอให้แบบชวนให้คนดู อ่ะจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากนะ เห็นว่ามันจะฉายแล้ว ก็เลยมาแจ้งข่าวซะหน่อยแค่นั้นแหละ เขาบอกว่ามันจะเริ่มฉายวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ ดูได้ที่ WeTV ส่วนมันจะมีภาคไทยหรือมีซับไทยมาให้เลยหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครที่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ก็ช่วยกันคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ส่วนมังกรหยกอีกตอนนึงเป็นตอน สิบแปด ฝ่ามือพิชิตมังกร อันนั้นน่าจะฉายทางไอฉีอี้นะ ยังไงถ้ามีข่าวเพิ่มเติมผมก็จะทำคลิปมาแจ้งละกัน แต่ถ้าใครมีข้อมูลเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ คลิปนี้ก็เอามาฝากเท่านี้สวัสดีครับ